พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป. 4 สุขศึกษาและพลศึกษา
การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากการใช้ยาผิด การใช้ยาผิดเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุดังนี้ 1. รับประทานยาที่หมดอายุ 2. หยิบยารับประทานเองโดยไม่ได้อ่านฉลาก 3. ใช้ยาไม่ถูกประเภท เช่นนำยาใช้ภายนอกมารับประทาน การใช้ยาผิดทำให้เกิดอาการแพ้ได้หลายลักษณะดังนี้นะคะ 1. เป็นผื่นคัน ผื่นนูนแดง หรือเป็นตุ่มใส 2. มีอาการหูอื้อ หูหนวก ตามัว มองภาพไม่ชัด 3. มีอาการหอบ หายใจลำบาก 4. ความดันโลหิตต่ำ หัวใจเต้นเร็ว 5. ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน 6. มีไข้ อ่อนเพลีย และปวดเมื่อยตามเนื้อตัว มาดูการปฐมพยาบาลเมื่อรับประทานยาผิดกันค่ะ ข้อ 1 เมื่อรับประทานยาที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่น ยาแดง แอลกอฮอล์ ควรพยายามทำให้อาเจียนออกมาโดยเร็ว ข้อ 2 รีบไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับการรักษาที่ถูกต้อง ต่อไปเป็นการปฐมพยาบาลเมื่อแพ้ยาทาผิวหนังนะคะ 1. ล้างบริเวณที่เกิดอาการแพ้ยาด้วยน้ำสะอาด โดยให้น้ำไหลผ่านหลายๆ ครั้ง เมื่อล้างแล้วใช้ผ้าสะอาดซับเบาๆ 2. ไม่ขยี้หรือถูผิวหนังบริเวณนั้น เพราะจะทำให้ยาที่ทาไว้กระจายมากขึ้น 3. ให้อวัยวะนั้นพักอยู่นิ่งๆ หรือให้มีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด และสังเกตดูว่าอาการปวดบวมนั้นเพิ่มขึ้นหรือไม่ และรีบบอกให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูทราบทันที เพื่อให้การดูแลรักษาที่ถูกต้องต่อไป 4. ห้ามนำยาหรือสารใดๆมาทาบริเวณที่แพ้ยาโดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้นะคะ ทีนี้มาดูการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการใช้ยาผิดค่ะ 1. อ่านฉลากยาก่อนรับประทานยาทุกครั้ง 2. ใช้ยาตามที่แพทย์สั่งและไม่นำยาของคนอื่นมารับประทาน 3. ก่อนใช้ต้องตรวจดูจนแน่ใจว่ายายังไม่หมดอายุ 4. ห้ามนำยาที่ใช้ทาภายนอกมารับประทาน 5. ไม่รับประทานยาที่ไม่รู้จัก และไม่รับประทานยาตามคำโฆษณา 6. ไม่หยิบยามารับประทานเอง ควรให้ผู้ใหญ่หยิบให้นะคะ